พระเจ้านั่งดินเนี่ย นะคะ ตามตำนานของเมืองตามปกิณกะเมืองอ่ะเขาว่ากันว่าเนี่ยอายุพอๆกับพุทธเจ้าเลย ว่ากันว่าประมาณ 2,500 กว่าปีนะคะ เขาว่ากันว่าเป็นดินที่มาจากการที่แบบเหมือนตอนนั้นในครั้งนั้นพระพุทธเจ้ามาที่เมืองเนี้ย รู้สึกว่าชื่อเมืองสัพพัสสะหรือยังไงนะคะในบริเวณเชียงคำเนี่ย นะคะแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ดำริว่าให้สร้าง พระพุทธรูป ตัวเท่า องค์พระพุทธเจ้าไว้นะคะ แล้วใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งกับ7 วันก็สร้างสำเร็จพอเสร็จพระพุทธเจ้ากลับมาใหม่ องค์พระที่สร้างอ่ะเล็ก เล็กกว่าตัวของท่าน ก็เลยบอกให้ชาวบ้านอ่ะเอาดินอ่ะมาสร้างเพิ่มพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ๆพอเหมือนมีการอนุโมทนาบุญรับรู้ปั้นเป็นองค์เขาเรียกบวชเรียบร้อยพระทำไมต้องบวชใช่ไหมพอบวชเรียบร้อยปุ๊บ กลายเป็นว่าพระที่เป็นพระพุทธรูปอะค่ะ ลงมากราบพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็สั่งไว้ว่า ขอให้อยู่กับคู่กับศาสนาไปอีก 5,000 ปีนะ พระเจ้านั่งดินน่ะนะตอนนั้นก็คือก้มกราบแล้วก็นั่งบนดิน ก็คือลงมาจากฐานนะคะ มาก้มกราบพุทธเจ้า แล้วก็อยู่ที่นั่นเลยไม่ขยับไปไหน ถามว่ามีความพยายามในการย้ายที่จะขึ้นไปบนฐานไหมมีค่ะ ว่ากันว่าพยายาม3 ครั้งอะฟ้าผ่า3 ครั้ง หลังจากนั้นที่นี่ก็เลยไม่ได้มีความพยายามในการที่ว่าจะนำพระเจ้านั่งดินเนี่ยขึ้นไปเลย ดังนั้นที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่ากันว่าก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในตำราพระพุทธเจ้าเลียบโลก เหมือนกันนะคะว่าท่านมาที่เมืองสัพพะที่นี่มอบ เขาเรียกมอบตัวองค์จำแรงที่ท่านเป็นคนดำริให้สร้างไว้ ว่ากันว่าดินที่ใช้ในการสร้างพระเจ้านั่งดินนะคะมาจากฤาษีมาจากพญานาค มาจากเทวดา เอามารวมกันนะคะก็ถือเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นมาที่นี่ก็คือขอพรค่ะ การเดินทางหรือจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ ที่ใดเกี่ยวกับดินขอพรเกี่ยวกับพระเจ้านั่งดินได้เลย ให้เรามีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตเดินทางค่ะ อันนี้จะได้อานิสงส์แรงนะ